สวัสดีพนักงานทุกท่านนะครับ ที่ได้รับสิทธิ์ในการประเมินผลงานกลางปีนี้นะครับ ในวันนี้ทางแผนกทรัพยากรบุคคล ก็จะขอนำเสนอ ในเรื่องของการอธิบายการกรอกแบบฟอร์ม การประเมินผลงานนะครับ แบบฟอร์มการประเมินผลงานในกลางปีนี้นะครับ จะประกอบด้วยชีตหลักๆอยู่ 3 ชีตด้วยกันนะครับ ชีตที่ 1 ก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อการประเมินทั้งหมดนะครับ จะประกอบด้วย 4 part ด้วยกัน part ที่ 1 ข้อมูลพนักงานนะครับ part ที่ 2 ทบทวนผลการปฏิบัติงาน part ที่ 3 ทบทวนระดับความทุ่มเทต่อความสำเร็จของทีม และหัวข้อสุดท้ายนะครับ ส่วนที่ 4 ประเมินศักยภาพในการเติบโตของพนักงาน ต่อไปชีตที่ 2 นะครับ ประเมินผลงาน ทบทวนผลการปฏิบัติงานครับ ชีตนี้ท่านจะต้องกรอกในส่วนของผลงานของท่าน หรือโครงการที่ท่านเคยปฏิบัติมาในกลางปีนะครับ รวมถึงกรอกในเรื่องของตัวชี้วัดผลงาน ผลการปฏิบัติงาน และให้คะแนนตนเองครับ การให้คะแนน จะอยู่ที่ 0 ถึง 5 นะครับ ต่อไปชีตที่ 3 นะครับ จะเป็นส่วนของรายชื่อสมาชิกในทีมงานของท่านว่ามีท่านใดบ้าง เราจะมาเริ่มการกรอกแบบฟอร์มการประเมินผลงานกลางปีกันเลยนะครับ ในชีตที่ 1 ก่อนครับ ชีตที่ 1 ส่วนที่ 1 ข้อมูลพนักงาน พนักงานที่ได้สิทธิ์ในการ ประเมินผลในครั้งนี้นะครับ จะต้องกรอกข้อมูลของตนเองลงไปในแต่ละหัวข้อ ในส่วนของจำนวนสมาชิกหากท่านไม่ทราบ สามารถดูได้ที่ชีตที่ 3 นี้ครับ ส่วนที่ 2 นะครับ ทบทวนผลการปฏิบัติงาน ข้อที่ 1 ผลงานตรงตามความต้องการมีคุณภาพและทันกำหนดระยะเวลานะครับ ข้อที่ 1 นี้ท่านจะต้องเข้าไปกรอกใน ชีตที่ 2 ตามนี้นะครับ แล้วก็ให้คะแนนตนเอง ในแถบสีฟ้านี้นะครับ จะเป็นในส่วนของหัวหน้างานและผู้บริหารที่จะสรุป ให้คะแนนกับตัวท่านนะครับ คะแนนรวมออกมา ทั้งหมดก็จะเข้าไปอยู่ในชีตที่ 1 โดยอัตโนมัติ ในหัวข้อที่2นะครับประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ในทุกหน่วยงานและการให้บริการลูกค้าภายนอกนะครับ ในหัวข้อนี้ท่านสามารถให้คะแนนตนเองได้เลย ในส่วนที่3ครับ ข้อ3สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลสำคัญต่อความสำเร็จของบริษัทนะครับท่านสามารถกรอกได้เลยในส่วนนี้ ในส่วนที่4ระดับการเรียนรู้และนำไปใช้และเป็นแบบอย่างที่มีทัศนคติที่ดีต่องานองค์กรผ่านการสื่อสารการทำงานในแต่ละวัน ท่านสามารถกรอกได้เลยครับ ข้อที่5นะครับทุ่มเททำงานหนักเป็นนิจ เต็มใจช่วยเหลือทีมและ เป็นคนที่มีบทบาทสำคัญที่คอยหนุนนำให้ทีมงานทำงานให้บรรลุเป้าหมายนะครับ ท่านสามารถกรอกได้เลยตรงนี้ ส่วนในแถบสีฟ้าก็จะเป็นในส่วนของหัวหน้างานและสรุปร่วมกับผู้บริหารนะครับ ส่วนที่3ทบทวนระดับความทุ่มเทต่อความสำเร็จของทีม ตรงนี้จะเป็นการให้คะแนนความสำคัญของ บุคลากรในทีมงานของท่านนะครับท่าน สามารถให้คะแนนเพื่อนร่วมงานของท่านโดย คะแนนนั้นจะต้องเต็ม 100% ท่านสามารถ ให้คะแนนเพื่อนร่วมงานของท่าน นะครับ จะเท่าไหร่ก็ได้ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองนะครับแต่คะแนนต้องเป็น100นะครับ ส่วนในแถบสีฟ้าหัวหน้างานนะครับหัวหน้างานก็จะมีคะแนนอยู่100ซึ่งคะแนน100นั้นก็จะต้องเฉลี่ยให้กับบุคลากรในทีมงานของหัวหน้างานท่านนั้นนะครับ จะเท่ากันหรือน้อยกว่าหรือมากกว่าขึ้นอยู่กับการประเมินของหัวหน้างานครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับ การประเมินศักยภาพในการเติบโตของพนักงานในส่วนนี้หัวหน้างานจะเป็นผู้กรอกเท่านั้นนะครับ เป็นการเลื่อนตำแหน่งหรือโอนย้ายนะครับสมาชิกในทีมงานของหัวหน้างานท่านนั้นๆนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็สิ้นสุดในการกรอกแบบฟอร์มการประเมินผลงานนะครับ หากท่านใดมีข้อซักถาม นะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์3674คุณเอกนะครับ3619คุณกุ๊กนะครับ3665คุณพัฒนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อได้ที่ทาง พนักงานแผนกทรัพยากรบุคคลนะครับ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือในการ กรอกแบบฟอร์มการประเมินผลงานนะครับ ทาง แผนกทรัพยากรบุคคลก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็ขอจบในการบรรยายเรื่องการอธิบายการกรอกแบบฟอร์มการประเมินผลงานเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ